สุกี้มันเสมอมันเครือใหม่ ไผอยากกินต้มเอียนใหญ่ให้มามุกดาหารบ้านน้องวุ่นเด้อจ้า
ใหญ่อีหลีบ่ครับ
ใหญ่อีหลีจ้า
สวัสดีครับ
ไปจ้า
มาพบกับช่องฮักนก ชาแนลครับมื้อนี้ได้เป็นต้มเอียนต้มปลาไหลตัวใหญ่ๆทางมุกดาหารบ้านน้องวุ่นครับเบิ่งจักหน่อยพี่น้องสิว่าเว้าเอาตัวใหญ่ 4-5 โตครับพี่เบิ่งเมนูของแซ่บครับผู้เป็นผู้เนาะปลาไหลยามนี้ก็มันเด้พ่อดำว่าเบิ่งครับเหลืองครับเหลืองอมเซิมเลยแหม
มันแซ่บ
ใส่มันจะเป็นตาแซ่บบ่ครับใส่ใหญ่ๆใส่กับแจ่วครับนี่แจ่วบักพริกน้ำปลาปลาแดกครับนี่แซ่บๆโอ้ยตำเองเนาะเพิ่นสิไปซื้อเพิ่นแกมผักอันผักมะแขงแน่ผักบัวมานำมักแตงมากัดพร้อมไปบ่บัวลายเด้ซีมเบิ่งซะก่อนซีมเบิ่งน้ำนัวก่อนแม่
ตำเองบ่ น้องก็จะเตยใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ผู้ละ2ตัวเด้อมื้อนี้
จ้ะ
นี่ครับข้าวเหนียวลองทั้งแก้วไปเลยก่อนหางมันบ่ต้องกินก็ได้เด้อครับเพิ่นว่าเลือดดังมันออก
แล้วจ้ะ
แม่นมาพี่น้องมาแซ่บๆครับ
หางมันหม้องใด
เน็ตออกกินคำใหญ่ๆอ่างพี่อ่างน้องเฮาบัดนี้ตัวใหญ่เนื้อก็คือสิหลายเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มันอะไรจ้ะ
ต้องขอโทษผู้เพิ่นบ่กินเนาะ
แม่นจ้ะ
เกือบซ้ำแขนน้องวุ่นพุ่นเด้อครับ
บ่ดำกินนะ
เอียนบ้านเฮามันแซ่บเอียนใส่บังลั่นครับ
บาดแล้วพี่น้องอะพี่น้องว่าบ่เชื่อดอกว่ามันใหญ่น่ะตอนแรกเนาะ
บ่เชื่อก็เบิ่งเอาเลยนะครับแข็งนี่ก็หน่วยใหญ่ๆเป็นตะหวานอีกผู้หนึ่งบ่กินเลยบ่มานำ
อยู่นี่ไงน้องอุ้ยของน้องวุ่น
คือได้ตัวใหญ่อะครับ
นึกว่า มันน้อยจ้ะ
เป็นเมนูกับแกล้มครับบ่มีแนวแกะแนวถอน
อื้อหือ ลืมไปว่าเอาข้าวมา
เอามายังปักแพรว เบิ่งม่วนแต่น้ำหล่น หอมครับ ทบคำใหญ่ๆ
มื้อนี้แซ่บจักโลพ่อดำ
โอ้ร้อยโลกบ่แม่นครับพันโลกไปเลย ลืมบอกครับ ส้มโมง ใบส้มโมงเห็ดส้ม
เฮ็ดให้น้ำมันส้ม
แม่น เบิ่ง กิน อันนี้ก่อนเขาเอิ้นหยังก่อนเลือดบ่ เลือดเอียนครับเป็นก้อนงามคือหยังนี่เบิ่ง
เลือดบ่
งาม ต้มเบิด <laughs> ต้มเบิดไส้ มันจะกินหยังเอาออกเอา ไส้เอียน
ก็บ่เอาออกให้จั่งนั้นเนาะ
แต่ก็ค้างไว้อยู่ครับน้องอุ่นเอาออกอยู่บ่
เอาออกจ้ะ
เอาไว้ลุม ยันหมดกัด เบิ่ง ตัวใหญ่ๆ ผู้เพิ่นบ่เคยกิน อยากบอกว่าแซ่บหลายครับ เพราะว่าเอียนบ้านเราบ่แม่นเอียนเลี้ยง เอียนจากธรรมชาติ
เอียนจากธรรมชาติ
แม่น ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ให้คนกิน
น้องว่าโลกมนุษย์เรานี่ แทบสิเบิดลงเบิดลงแล้ว
เป็นหยัง
บ่จักจ้ะ ช่วงนี้พ่อดำสังเกตเห็นแมงคามบ่ล่ะ น่ะ แมงคามก็ยังลดลงเลย
แมงคามก็บ่อยากมีบ่
เพราะว่า พวกเราจับมาเล่น <coughs> ตอนยังน้อยแหล้ว 6 โมงมา บอกให้พ่อดำไปเก็บให้
ตัวใหญ่5ตัว
ห้าโตกินคนละจักโต
มากินผู้จักโตก็กินแล้วแหละ <laughs> เอาจนอิ่มแหล้ว
น้องวุ่นว่าพ่อดำต้องกินเบิดหลายกว่าน้องวุ่นแน่นอน
พ่อดำเบิดตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งแหละ
สิเบิด <laughs>
ใหญ่ๆเนื้อหวานๆ
อันนี้ก็เร็วโพดโพ
กลางนี่มีแต่บางกลางเนาะ
จ้ะ
มันก็เลยกินง่าย
กลางปักลิ้นเลย
เพิ่มน้ำนัว พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อครับเด้อ เพราะว่า เพื่อ Facebook จังสิบ่ปิดกันเนาะ
แม่นจ้ะ กดไลก์กดแชร์กดติดตาม
สิได้เห็นกันคู่มื้อ ต้มไทย ทางบ้านบ่าวดำนี่ ใช้เป็นผักกะเพราเด้อครับ ผักกะเพรามันสิบ่ค่อยเผ็ดแรงแต่หาหอมแรง
หอมแรง
ผักกะเพราแหน่ข่าอ่อนนำครับ เบิ่งจูบหัว <laughs> หัวใหญ่ๆจูบโลด แนวแซ่บๆบานๆ
รู้แล้วเป็นหยังพ่อดำคือมักกินน้ำมัน มันแซ่บนี่เอง
ต้มเอียนสมุนไพร
สมุนไพรก็หลายโพด
กินนิดหน่อยก็หัวแล้วนี่
ตัวหยัง น้องวุ่นฮอดหัวแล้วน้องกำลังสิเบิดตัวหนึ่ง
แม่นบ่ครับ เอ้า แซ่บๆเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา
น้องวุ่นว่าพี่น้องคนที่บ่กินนี่ก็ยังมานั่งเบิ่งเด้อพ่อดำ
นั่งให้กำลังใจครับเพิ่นว่า ขอบคุณสำหรับกำลังแรงอกแรงใจ ที่เข้ามาแซ่บๆนำกัน หอมต้มนัวๆ
ถ้าน้องวุ่น เอ้ย ถ้าน้องวุ่นอยู่บ่หั้นน้องวุ่นหัวแรงน้องวุ่นตกคันนาเลย
<laughs> ตั้งคันนา คันนาคือคันแท้ ส่วนคันแท้ก็คือคันนา
พอพอพอ พี่น้องรู้แล้ว <coughs>
ตัวใหญ่คือกันครับนี่ กัดน้องวุ่นเฮาพี่ โอ้ จมอยู่ทั้งลุ่มกันยังครับ ยังหลายตัวแท้ จะหนักจะเต็ม
กินได้แม่นบ่ข้างหลังมัน
ได้ครับได้ ขาอ่อน มะแข้งเก็บใหม่ๆ
มื้อนี้น้องวุ่นบ่อยากเว้าหลายปานใด
ขนาดบ่หลายได้เนี่ย แม่นบ่ <laughs> จกเอาเด้อครับข้าว
จ้ะ
ปาดพุ้นนะ เป็นตาแซ่บแท้ครับ เปื่อยยาวๆ เลย
นี่ไง
เอาเลยครับ
พ่อดำหัว
หูดหางเลย <laughs> หัวคือบ่กิน บ่กินบ่
กินบ่เป็นจ้ะ
กินบ่เป็น กินเป็นแต่หยัง
กินเป็นแต่เนื้อ
กินเป็นแต่เนื้อ เดี๋ยวพ่อดำได้มามื้อใหม่ ผัดเผ็ดเนาะเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ ผัดเผ็ดนี่แซ่บเด้อครับ เป็นไง โอ้ย แซ่บครับ
โตของน้องวุ่นเบิดแล้วเด้อ เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
ของน้องวุ่นเนาะ
เอาแม่ ปันกันครับ <laughs> เอา
ยังมีปันกันอีกเนาะ
ยอดปลา
ยังบ่ได้ชิมแจ่วเลย
คือบ่ซิม
ต้องทำยังไง
หักคอจ้ำแจ่วโลดแหล้วครับ แจ่วก็แซ่บโลดแหล้วนี่นะ จ้ำโลดแหล้ว
ต้องลอง
จนเบิดได้จั่งอยากจ้ำแจ่ว นี่นะ ยังอยู่ได้นี่ นี่พี่ เอ้า เนื้อครับ เนื้อ
แม่นหน้าท้องมันบ่
แม่น
น้องวุ้นเอามา
ลองเบิ่ง
น้องวุ้นก็กินอยู่แหละ
มันมันนะ จูบผัวแล้วบาดนี้
<coughs> ถ้าน้องวุ้นกิน น้องวุ้นติดใจ น้องวุ้นให้พ่อดำไปซื้อ เอ้ย ให้พ่อดำไปหามาอีก เอ้ย
หาอีกเนาะ ลองทางน้ำนวลพี้แหละ โอ้ย เบิ่ง ซดทางน้องวุ้นครับ เลือดมันได้น้องวุ้นได้นี่นะ
เลือดมันมีวิตามินบ่
นี่แหละเนาะ วิตามินสูงครับ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาสู่คนครับ แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บเหื่อย้อย
เสร็จแล้ว
เหื่อฟด
กินเสร็จแล้วปิดช่องนะ ปิดช่อง
<laughs> ปิดช่องเลยบ่
จ้ะ ปิดช่อง
เดี๋ยวเล็มจักหน่อยก่อนครับ
น้องวุ้นขายของถ่าก็ได้เลยจ้ะ กระเทียมโทนนะจ้า กระเทียมโทน สดๆ ใหม่ๆ หอมๆ ทุกวัน กรอบเด้อจ้า กะกระปุกน้อย กระปุกเล็กกะแหละ กะโปรโมชั่นสามกระปุกเด้อจ้า 180 กระปุกใหญ่เด้อจ้า กระเทียมโทน ปุกหนึ่ง 180 สามกระปุก 450
บ่มีแนวแถมเพิ่นติครับ
ไข่เด้อจ้า ไข่ครึ่งแผง 250 ถ้าเอาแผงหนึ่งกะ 400 บาทเด้อจ้า แล้วกะแคบหมู แคบหมู หอมๆ สดๆ ใหม่ๆ กรอบทุกวัน กะแคบหมูถุงหนึ่งกะ 150 สองถุงกะ 250 ก็คือครึ่งกิโลนั่นแหละจ้ะ
ครับ
ถ้าสามถุงกะ 350 สี่ถุงก็คือ 1 กิโลก็คือ 450 เด้อจ้า
ครับ ขอบคุณผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ อันนี้
กะขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
กดซับสไครบ์
หรือกดติดตามนะจ้า กะขอให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน
ครับ
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
บ่นึกว่าความไข้ให้หลังโฮมบ่เอาแนวนั้นเนาะ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์บ่ว่าสิเข้ากดเข้ามาเบิ่งเนาะเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ เมนูเอียนมื้อนี้เบิดแอดแซดเลยครับสองพ่อลูกกินมื้อนี้ <laughs> อีกผู้หนึงเพิ่นบ่กินเลยบ่ได้มานำเนาะเอามื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ